ก็สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะสำหรับวันนี้เราก็จะพามาดูเกมระบายอารมณ์ของทีมป๊อป bacon เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น PP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอนเพจแท้ยอดไลค์70,000ขึ้นไปเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับหลายคนก็สงสัยว่าทำไมถึงเรียกว่าเกมระบายอารมณ์ประเด็นคือในแมตช์นี้นะคือในเกมแรกที่เจอกันระหว่างโซฟซอยกับป๊อป bacon ใน Road to Glory 2020 ที่ผ่านมา คือในเกมแรกเนี่ยนะคือเกมมันเป็นของ bacon แล้วเว้ยคือการเงินก็นำรูปเกมป้อมอะไรคือนำทุกอย่าง แต่ผลปรากฏว่าอยู่ดีๆนะช่วงท้ายเกมโดนทีมโซฟซอยพลิกกลับมาชนะคือเข้าใจเลยแหละว่าแบบต้องร้อนแน่นอนนะถ้าใครแบบไม่เข้าใจลองดูสังเกตดูEVOS นะที่จะชนะ KOG แล้วแบบโดนพลิกชนะคือนักแข่งได้ยินว่าเกม2นี่แบบไม่คุยกันเลยนะ bacon ก็คงจะคล้ายๆกันแต่คือ bacon เว้ยนะเกมแรกโดนพลิกชนะพอมาเกมที่2แบบเหมือนเขาแบบต้องการระบายอารมณ์ว่าแบบเฮ้ยทำไมแบบกูแพ้ว่าอะไรประมาณนี้คือในเกมนี้นะเขาแบบกดทีมโซฟซอยยับเลยยับแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลย ก็ต้องพูดตามตรงว่าตอนนี้เราเจ็บคอมากนะเพราะฉะนั้นในเกมนี้อาจจะไม่ได้วิเคราะห์หรือไม่ได้reaction
การร่วมมือสุด ฉลองครบรอบ 4 ปี เฉยเลย
อะไรเยอะแยะมากมายนะ
อุลตร้าแมนครับมาแล้วหนึ่งนะฮะฟอร์เรจิโน่นะครับอีก
คือเอาจริงๆอ่ะเกมเนี้ยมันวิเคราะห์ไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่าคือ bacon อ่ะแบบเหมือนเกมระบายอารมณ์อ่ะเหมือนแบบเอาระดับแบบซูเปอร์สตาร์ไปตบกับระดับอบตในเกมเนี้ย
ตนที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ คนเดียวก็ไปก่อนเลยครับนี่ก็ เอาไปครับดูอย่างยอนนะครับ
คือแบบมันห่างชั้นกันมากๆและคือทีมโซฟซอยเนี่ยทำอะไรทีมป๊อป
โอเมนของไอซ์แบร์
bacon ไม่ได้เลยนะ
ไม่ไง
ก็มาดูกันว่าเกมมันจะขาดแค่ไหนในเกมนี้ไม่ถึง
จะมายืนเราก็
10 นาทีนะเราขอ spoil เลยว่าไม่ถึง 10 นาทีก็จบ และเป็นการจบเกมที่แบบขาดมาก อย่างที่บอกเลยว่าเหมือนแบบเป็นเกมการระบายอารมณ์ของทีมป๊อป bacon น่ะ
จริงเขาเป็นคนที่เล่นเอมิลี่เก่งเกมนี้มาเป็น
โอ้แล้วจังหวะนี้เดี๋ยวนะว่าแต่ฟักเอาไอซ์แบร์เป็นโอเมนมายืนเลนกับยอนงั้นเหรอ
กับ เขา
ก็ถือว่าเป็นการนับที่แปลกนะ เพราะว่าคือทีมโซฟซอยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นทีมที่เล่นตัวแปลกอยู่แล้วตั้งแต่การเจอกันกับทีมเดเวต้าที่มีการหยิบเพนมา roam นั่นนู่นนี่นะคือพูดตามตรงว่าเราติดตามดูทุกแมตช์นะเราเลยมีข้อมูลค่อนข้างที่เยอะเพราะว่าหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยมั่วหรือเปล่าไม่มั่วนะเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบดูแข่ง
แต่
ROV เรียกว่าแทบจะทุกรายการทั้งระดับ semi-pro แล้วก็ระดับโปรลีกแล้วก็ระดับต่างประเทศนะคือต่างประเทศอ่ะมีได้ไปดูบ้างอยู่แล้วอุ้ยมีการสะดุดนิดนึงด้วยนะคือต้องพูดตามตรงว่าใน
เขาถือว่าเป็นตัวค้ำเว็บได้นะ
YouTube คือ fight กากมากเราจึงต้องมาใน Garena Live อาจจะมีแบบการกระตุกเล็กๆน้อยๆนะขออภัยด้วยแล้วกัน เพราะว่ามันไม่ใช่ YouTube นะ
โดนใส่เทียมเนี่ย
โอเคอย่างวันนี้มอสโอ้โหอมคลิปออก
รู้แล้วว่าเขาจะใช้ skill ในการดูด creep เข้าไปยังไม่ใช้ใส่ creep กดดันคนก่อน
ตอนนี้อยู่2นาทีนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ต้องรอ
แต่คือในเกมนี้บอกเลยว่าขาดยับมาก โอ้โหเจ็บคอมากเลยอะ
โอ้ด้านล่างครับด้านล่างไปทำอะไรอยู่คนเดียวงั้นนะครับไอ้แบร์
แล้วตรงนี้ข้างล่างยังไงเอ่ยโอ้โหไอแบร์นะพยายามจะกดดันหมูหวานนะ
เดินทับใส่ยอนเฉยเลยครับ
คือถ้าพูดตามตรงคือโอเมนมันสามารถกดดัน
คลิปเพิ่มไม่เอาเลยฮะ
carry ได้แล้วในช่วงต้นเกม เพราะว่า carry มัน damage ยังไม่มาไงโอเมนมันก็มี untouchable ที่แบบเพิ่มความถึกให้กับตัวเองแล้วก็ถ้าตีติด
ว่าเขา
passive มันก็ตีได้เร็วมากนะ
เหมาะสมนะที่เกมนี้เขามาเล่นตัวแบบนี้ และมอสนี่ก็ ไว้ใจอะไรไม่ได้ครับไม่อยากออกจากไปจะนี่กระตุกมาเอาเวลสี่เวลสี่
มอสนี่ได้เล่นตัว roam เบอร์1เลยอย่างที่บอกเลยว่าเนี่ยถ้ากระตุกแล้วตีติด passive ได้โอเมนมันยืนได้สบายนะ1-1ในช่วงต้นเกมอ่ะ
ชาร์จช็อตอย่างเดียว
carry อ่ะแพ้แน่นอน แต่ถ้าแบบเริ่มมีของสักนิดนึงแล้วนี่ carry จะสามารถแบบจ่าย damage ได้เยอะขึ้นนะทำให้แบบโอเมนไม่สามารถยืนเลนกับ carry ได้โดยเฉพาะถ้าเป็นไฮยาเตะเนี่ยโอเมนแม่งขยาดมากนะแบบเหมือนไม่อยากเจอว่าแต่ตรงนี้เวล 4เรียบร้อยและล็อกไปตรงนี้ล็อกโดนใครเอ่ยอ่ะแล้วล็อกโดนมอสนะยอนยังจ่าย skill ฟรีอยู่นะโอ้แล้วตรงนี้ 4-2
รับ damage เอาใส่เบสเบสด้วยครับเอาแล้วมาครับมอสโดนถูกครับไม่มีครับเลเวล 4ครับ โอ้ ultimate ช่วยตัวเองยังไม่มีแต่ดูดมอสเข้าไปแล้ว flicker หลบเข้าไปในป้อมได้สวยงามโอ้โหมังกรตัวเมื่อกี้ที่วิ่งออกมาแล้วตบไอ้แบร์นี่ฮาเลยนะครับ
what the fuck 4-2 นะเอาไม่ลงนะและเจ็บไป 2 คนด้วยนะ นั่นคือไอแบร์โอ้เรียบร้อย
กับฮาร์ดช็อตเข้าหัวใจ
โอ้โห feel the sun feel the sun เอาตรงนี้โดนหรือเปล่าน่าจะอุ้ย
แล้ว
flicker โหสวยมาก
หวานฮะ
what the fuck คือแบบเสี้ยววินาทีเมื่อกี้เนี่ยคือ flicker สวยมาก
ฟิกกลับไม่ตรงครับแล้วตรงเป็น จังเกิลด้วยนะฮะ
คือกำลังจะโดน knock up ของฮาเดตินี่ไง
ไปทำใส่เขาแล้วโดนเองครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับไอเดียดีแล้วนะครับแต่ว่าไม่
ฮาเดส ฮาเดตินี่
ลงครับก็ไม่มี damage นะครับ
ไอแบมาจาก
และตรงนี้โอ้โหไอแบร์โดนหรือเปล่าโอ้โหโดนหรือเปล่าโดนหนักมากนะ
ไถเข้าป้อมครับ
ไกลเลยครับ ระหว่างซูเปอร์แมนกับลาสใครผลักไกลกว่ากันครับ
น่าจะเป็นลาส คือแมนนี่จะผลักได้ต่อเนื่องกว่า
แต่ลาสนี่ทีเดียวนี่ไปยาวเลยนะครับ
ใช่ลากไปยาวๆ
รัดนี่มันใช้ passive ผลักได้ด้วยนะ passive แล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ ultimate ได้มันจะทำให้แบบได้ระยะที่ไกลกว่า
ฝั่งสองซอยนี่
แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการผลักต่อเนื่องเนี่ยสู้ซูเปอร์แมนไม่ได้นะ เพราะซุปมัน ulti แล้วแบบมันเพิ่ม boost speed แล้วก็ทำให้ passive แบบติดเร็วขึ้นนะ
ใช่ครับ
ตรงนั้นน้องตียังไงเอ่ยน้องตีเล่นเป็นล็อกซี่นะโอ้โหและเดินมาตรงนี้เอ้ยไม่มี ultimate นะหรือว่ามีแต่เกี่ยวไม่ถึงแล้วเมื่อกี้ได้ไม่ได้ดู อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยสบายหัวคือแบบมันมึนๆอ่ะเอาแล้วตรงนี้ไอ้แบร์โดนยอนกดจับเลยนะเพราะว่ามอสเลี้ยง ยอนอยู่นะ
เคลียร์ได้ครับ
ทำให้ไอ้แบร์ไม่สามารถทำอะไรได้นะ
กำลังจะหนี
แล้วด้านบนตรงนี้ปาเลสอ้าวเหมือนจะโดนทีมโซฟซอยไปหรือเปล่าโอ้
เลสเอาแล้วครับ ด้านล่างก็จะล่วง
4 นาทีนี่
โอ้ยดีว่า
ยังไม่เกิด
อ๋อแล้วซิกโลมาคนเดียวครับตีใส่ไอแบร์ท่าสองคีเอาไว้โดนย้อนยิงที
คือเกมนี้รู้สึกว่า bacon kill ไปเยอะอยู่นะเพราะฉะนั้นโอ้แล้วตรงนี้ไอ้แบร์แตกไปอีกหนึ่งตัว
เซฟเรตเอลเด้ง
และฮาเดซินี่มาตรงนี้เลือดเหลือน้อยเกสเซิร์ครับลากมาหาเพื่อนร่วมทีม
ภายใน 4-5 นาทีนี้ bacon kill เพิ่มมาอีกเป็น 10 ตัวนะโอ้และตรงนี้อย่างที่บอกเลยว่าคือเกมระบายอารมณ์เอาให้หมดซูเปอร์แมนก็เอาโอ้โหดูแตกหมดเลยนะคือยอนรูดแบบแตกหมดเลยโอ้โหหมูหวานโอ้โหอย่างก๊อตอะทุกคน
ทำดีมากตีอัดเข้าไปเก็บ สี่ หมัดเพื่อนไปหนึ่งทีแต่ ย้อนยิงซ้ำครับแล้วเก็บไปได้
หายไป4ครับแล้วเป็น double kill ของหมูหวานด้วยแล้วเลนล่างยังมีคลิปอยู่ครับ
เอาเรื่องจัด 4-0 ตั้งแต่ 4 นาทีแล้วยอนของหมูหวาน
ต้องชมว่ามีมาร์จังหวะที่เข้าไปเกี่ยวใส่
ฝั่งตรงข้ามนี้ไม่มี carry ด้วยนะ late game ไปคือยังไงแบบทีมป๊อป
วิกเตอร์เข้าไปลากเลยครับ
bacon ไทม์ก็ได้เปรียบอยู่แล้ว
พอได้ครับ
เพราะว่าเป็นทีมที่มี carry DPS ที่ค่อนข้างที่จัดแบบจัดจ้านทั้ง 2ตัวเลยทั้งเอเลนดอร์ทั้งยอนนะ
ส่วนด้านล่างครับก็ต้อง ชมมอสด้วยครับตอนกด untouchable แล้วของ แบร์เพื่อจะรับ wave เนี่ยเขาส่งคลิปออกมาก่อนครับ
และยิ่งแบบในช่วงต้นเกมแบบนี้คือเกมจะเล่นค่อนข้างที่จะสบายเพราะว่า
เราเล่นไปด้วย
late game คือยังไงก็เป็นของ bacon แน่ๆอยู่แล้ว
โอ้และไอแบอ้าวฮะสไลด์ไปครับกลับมาเล่นเบส
และหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยซีนิเทียมันก็แบบสามารถตีไกลได้แต่คือ ในการจ่าย DPS มันอาจจะแบบไม่เท่ากับยอนหรือว่าแบบเอเลนดอร์ไงโอ้โหแล้วตรงนี้จ่าย
ใส่
damage กันจัดมากแล้วคือจังหวะการเข้าการออกคือสวยมากและน้องตีมาจังหวะนี้ยังไงเอ่ย flicker เข้ามา flicker เข้ามาจะจับใครหรือเปล่าเอาไม่มี ulti นะแต่ flicker เข้ามาละลายไปอีกหนึ่งตัวนะเป็น 0-7นะ
นำไปยาวๆครับโซฟซอยในเกมนี้
ไม่ทันได้บัตรแซมซาร่าเลยครับหมูพีครับหล่นลงไปก่อนเลยฮะ
อย่างที่บอกไปตอนต้นนี่คือเกมการระบายนะโซฟซอยทำอะไรไม่ได้เลยทั้งที่เกมแรกโซฟซอยเป็นฝ่ายที่ชนะนะ
ฝั่ง 2-0-2 ไปแล้วนะครับสำหรับปีมาครับเกิดนี่
แต่คือเป็นการชนะแบบพลิกชนะ
4 ตัว
ทำให้แบบทีม bacon หัวร้อนนะ
หวังได้ยิงฟรีครับ
เรียกว่าอะไรกระตุกหนวด bacon เหรอ <laughs> กระตุกหนวดหมูเหรอเพราะว่า bacon เป็นหมูใช่ปะ โอ้เจสเซิร์ตบอกนี่เรา jungle สาย sup ปะเนี่ยเพื่อน0-4นะแต่ย้อน5-0-1เอาจริง carry คือมันก็เรียกได้ทั้งสองตัวเอ้ยมันก็เกิดได้ทั้งสองตัวแหละนะถ้าตัวหนึ่งแบบไม่ค่อยเกิดถ้าตัวหนึ่งเกิดก็สามารถเล่นได้แบบสบายอยู่แล้วยิ่งถ้าแบบ carry เกิด2ตัวแบบนี้การเงินแบบ 4,000ทั้ง2ตัวโอ้แล้วตรงนี้โอ้นิก LS ละลายนะโอ้แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย4-5เอ้ย3-4แล้วโอ้โหแล้วดูโอ้ยังไงโอ้ดูดิโอ้เลือดแต่ละคนโอ้แล้วมีมาเข้าไปต่อยอีกหนึ่งหมัดตรงนี้ยังไง
ครับ มาพยายามจะยึดมี ได้อยู่ครับ ยังไม่สามารถเก็บ แต่นี่เอาเจอมีมาต่อยไป
ยังไงเอ่ยโอ้โหย้อนรูดแรงมากเมื่อกี้คือนิก LS แบบ
โบ๊ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
โฮลิคันเดอร์มีมาร์ค
และตรงนี้มีมาร์คยังไงยังไงเอ่ยมีมาร์คเจ้าใครเอ่ยเจ้าใครเอ่ยจะเป็นออกมา
มาฮะ กระตุกไม่ทัน
นี่เอาเอสที่กว่าจะได้ช็อคที่โดนทีครึ่งหลอดไปก่อนเลยนะครับจังหวะโดดแต่ละครั้งนี่เจ็บเนื้อเจ็บตัวมากครับ
โอ้นี่ LS ขึ้นเป็นของ sup ของ
8-0 ไปแล้วครับเกมนี้
sup น่าเป็น
เงินนำอยู่ 5,000 โกครับ
เปิดป่าปะเปิดป่าแล้วก็เป็นเพิ่ม damage ด้วยนะ
easy ครับไม่7 นาทีดีเลยครับ
น้องตีเดินเข้าไปเหมือนจะจับแล้วไม่ใช่
0-3 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนิก LS โอ้แล้วตรงนี้ยังไงไอแบร์โอ้โหคือยอนรูดแรงมาก
แบร์นี่จะปล่อยตายด้วยครับ
นี่ขนาดมี Untouchable ที่แบบแม่งลด damage 50% อ่ะทุกคน
หนักมากครับและกดดิโปรหนีครับ
คือยังเจ็บขนาดนั้น
รอแล้วก็พายอนไป reset อยู่อย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ 7 นาทีนะ bacon ได้มา
ขณะที่ฝั่งตรงข้ามครับเกสเซิร์ตไปกับน้องตีนะครับ
8 kill แสดงว่าภายใน 2 นาทีเนี่ยเขาจะ
ตัดป่าฝั่งตรงข้ามครับ7นาทีผ่านไปแล้วครับเงินขึ้นนำเกือบ
kill เพิ่มมา 5-6 ตัวนี่แหละถ้าจำไม่ผิด
5,500 โกครับ 20K ไปแล้วสำหรับพอป bacon ไทม์แล้วตอนนี้เกสเซิร์ตเลเวล 12 ไปแล้วในขณะที่ซินเจียโอพีครับเกมนี้ยังเลเวล 9 อยู่เลยครับการเงินต่างกัน 2,000 ครับเป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ
โอ้การยินยอนกับเอเลนดอร์คือ 5,000 ทั้งคู่แล้วอะแต่ฝั่งตรงข้ามเงินยัง
เดี๋ยวดูว่าเอาดักเลยปิดเกมให้ครับสำหรับพอป bacon ไทม์
2,000 2,000 3,000 อยู่เลยอะ
ในขณะที่จะเก็บตัวก็ยังไม่พอเลยครับ
การเงินนำเกือบเท่าตัวที่แบบชิลมากอะบอกเลย เอาจริงเราก็มีความคิดลึกๆนะว่า bacon นี่อาจจะเป็นม้ามืดในรายการ AC 2020 ก็ได้นะ
ยาวๆครับตัวมอสจนกว่า
อย่าง Arena of Valor Premier League เอาตรงๆนะ
เทียจะมี ของนั่นแหละ
คนที่ดูแข่งมานาน ไม่มีใครคิดเลยว่าทีมที่จะได้แชมป์ใน Arena of Valor Premier League ที่ผ่านมาจะเป็นทีมแฟตวูฟเพราะว่าแฟตวูฟเข้ามาใน
ด้วยครับของก็เยอะ
โควต้าของไต้หวันเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดได้เป็นลำดับ
เอาเอ็นตี
สุดท้ายเลย ก็คือวันทีมเนี่ยเข้ามาในโควต้าแชมป์ใช่ปะ
ไล่ครับตียังไม่จับเลยเปิดไฟไล่ไปเรื่อยๆ
ล้อมล้อมล้อม
แล้วก็พวก
เปิดไฟ
มีหมาย
แมสพวกฮ่องกงอะไรเนี่ยก็ 2-3อะไรเงี้ย
ไล่ครับเกสเตอร์ครับโดนผลักจาก NTNC ครับและยังพุ่งหนีออกมาได้อยู่
คือแฟตวูฟเนี่ยคือเข้ามาเข้าโควต้ามาแข่งในอันดับสุดท้ายอ่ะแต่แม่งสามารถคว้าแชมป์ได้ bacon ก็เหมือนกันนะ
แต่ตรงกลางครับมอสกำลังจะโดนเก็บครับซีเนเทียครับกับมาเดซี่ครับลุมเก็บไปได้ครับไอแซมมารับดาเมจจากหมูหวานครับแต่เจอเกสเตอร์เข้าไปเสริม
bacon เข้าโควต้าของ AAC ของประเทศไทยมาในตำแหน่งที่ 3 เพราะฉะนั้นมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ที่อาจจะเป็นม้ามืดอะไรวะเนี่ยต้องรอดูเพราะรู้สึกว่า
ไอแซมครับถอยไปครับส่วนพีครับกำลังจะมีบูบัฟอยู่แล้วเป็นไอแซมลากมาตรงนี้ระเบิดเพื่อนไปยังได้บูบัฟกลับมาครับพี่
bacon เล่นแบบเข้มขึ้นเยอะมากเลยตั้งแต่ได้เจแจ็คมาการ
เป็นจังหวะที่ไปไล่ใส่ซูเปอร์แมนกันอยู่ 3 คนนะครับใส่จังหวะที่เห็น
draft การอะไรต่างๆนานาคือแบบสุดจัดอะบอกเลย
vision อยู่ครับซอฟซอยไปลุมฆ่ามอสแต่เขามีอะไรเซเคิลกดกลับมาครับแล้วก็มาเปิด Dark Slayer ได้เลย
1-8เป็นที่เรียบร้อย
1-8 ครับ ตีเตอร์มา1สกอร์ครับเงิน 7,000ครับ
น่าจะเก็บเอ็กแล้วก็น่าจะจบเลยมั้งเนี่ยนาทีที่ 9 ถ้าจะไม่ผิดขึ้นบ้านด้านบนด้วย
มาสวนอีกแล้วต้องตีบอกมาดิครับมาดิครับ
เกมเมื่อกี้ผมโดนโหดไปเยอะเกมนี้ขอบ้าง
อ๋อแล้วใครแตกไปวะเนี่ยตัวนึงเอาเป็นมอสเหรออ๋อกดได้รีไซเคิลมาอยู่เราไม่ได้ดูนะมัวแต่แบบให้ข้อมูลอยู่
ไอแฟร์ครับ
อย่างที่บอกแล้วว่า Channel Dark นี่ไม่ต้องห่วงนะข้อมูลคือเป๊ะทุกอย่างแน่นอนรับประกันโอ้และละลายไปนะโอ้โห
จับยอนครับและใช้ท่าสองกันไว้ก่อน มอสต้องเกี่ยวแล้วนี่เจอการยิงจากเกสเตอร์แล้วมีมาเก็บไปครับช็อคมาช่วยไม่ทันครับ
แล้วตรงนี้ไม่ได้มีร้านหรือเปล่าเอาไล่กิ้งมาตรงนี้โอ้โหแตกไปอีกหนึ่งตัวหรือเปล่าแตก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 
ครับและกิ้งเข้าไปกลางวงด้านในครับมีกดบัตรซากุระยิงออกมาได้แต่ NTNC ผลักมาหนึ่งครับพยายามจะผลักสองแต่มันติดคลิปซิ่งครับก็เลยผลักต่อไม่ได้ครับแล้วป้อมบน
คือ damage จัดจ้านนะจัดจ้านมากทั้งลาสยอน คือเหมือนเกมนี้เหมือนเกมระบายแหละถ้าเปรียบเทียบเป็นฟุตบอลก็เหมือนเอา
มีคลีปมาลบหนึ่งครั้งพร้อมกับมังกรหนึ่งตัวตีสิ่งก่อสร้างครับมาตรงนี้ครับหวังจับป้อมไม่ได้ครับและเข้าไปกลางวงตรงนั้นครับไอแฟร์ครับรับ
แบบเหมือนเอานักเตะพรีเมียร์ลีกมาเตะกับระดับจังหวัดอ่ะ
damage หนักมากแม้จะเป็นเดนเบสไว้ก็จริงแต่มันไม่สามารถที่จะหยุดยั้งเขาได้โอ้แล้วหมูหวานครับเดินมาถึงป้อมด้านในครับมีมังกรตามเข้ามาด้วยนี่ยังไม่ตายเลยครับ
อันนี้คือเราแค่แบบ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพเฉยๆนะ 13-1 9 นาทีนะ
กลายเป็นตัวของมอสที่ลากคีปมาปล่อยครับหน้าบ้านและจบเกมนี้ไปด้วยความรวดเร็วไม่ถึง10 นาทีครับตีเสมอมา 1-1ครับพร้อมด้วยก็
ก็เป็น เกมที่ perfect อีกเกมหนึ่งของทีมป๊อป bacon ไทม์เลยนะ ก็ ส่วนที่ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์ด้วย
คิวครับเกมนี้ครับ
แล้วเจอกัน AC 2020 เราจะจัดหนักๆให้เลย
ทำได้สวยครับ